ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักถ้าเขาจะรักไม่ต้องทักเขาก็ทัก จะพอแล้วก็พักดีกว่า อย่าไปเสียน้ำตา อีกเลยถ้าเขาจะ รักยืนเฉยๆเขาก็รักถ้าเขาจะ รักไม่ต้องทักเขาก็ทักเหนื่อยพอแล้วก็พักดีกว่า อย่าไปวิ่งตามคนที่เขา ไม่เคยรัก เรา
ถ้าถูกรางวัลนะบอกเดี๋ยวซื้ออาหารมาให้
บอกตัวเองเป็นได้แล้ว
เอออหน่อยก็ไม่ได้แม่นี่ขัดลาบตลอด แหม ให้น้องมีโชคลาภตามมันก็ได้ แหม